อาร์เซนอลทำอะไรก็ดีไปหมดครับล่าสุดมิเกล อาร์เตต้าครับโอ้โหคุมอาร์เซนอลชนะเร็วที่สุดครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับชนะครบ100นัดนะฮะถือว่ายินดีด้วยครับ ล่าสุดมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลคุมทีมชนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครบ100นัดได้เร็วที่สุดของสโมสรเหนือกว่าตำนานอย่างอาร์เซน เวนเกอร์ไปแล้วนะครับ อาร์เตต้าเนี่ยเพิ่งพาอาร์เซนอลเก็บชัยชนะที่สำคัญต่อการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับในเกม North London Derby Match ครับที่บุกเชือดสเปอร์ครับถึงถิ่นเลย3-2เมื่อกี้เองนะครับ ถือว่าขึ้นนำเร็วครับ 3-0 เลยนะครับ ชัยชนะล่าสุดนี้ครับทำให้อาร์เตต้าคว้าชนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครบ100นัดจากการคุมทีมทั้งหมด169นัดเป็นการชนะถึงหลักร้อยได้เร็วที่สุดของสโมสรและก็เร็วกว่าอาร์เซน เวนเกอร์ตำนานกุนซือที่เคยทำได้ในการคุม179นัดนะครับ นอกจากนี้ครับอาร์เซนอลยังการันตีการจบอันดับเหนือคู่แค้นไก่เดือยทองสเปอร์อย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของแฟนบอลอาร์เซนอลอีกวันหนึ่งนะครับและเป็นการบุกชนะคู่ปรับตลอดกาล2นัดติดเป็นครั้งแรกในยุคของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่ฤดูกาล 1988 ถึง 1989 นะครับ ถือว่ายินดีด้วยครับสำหรับทางอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้านะครับ คุมทีมชนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครบ100นัดเร็วที่สุดนะครับเหนือกว่าอาร์เซน เวนเกอร์ไปแล้วครับสำหรับมิเกล อาร์เตต้าช่วยกันครับมีความคิดเห็นยังไงกับกุนซือรายนี้แล้วก็ฟอร์มของอาร์เซนอลไอ้ปืนใหญ่ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมถือว่ายินดีด้วยสำหรับทางมิเกล อาร์เตต้า